สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะแรกนะคะจากช่อง Raq SK Channel ค่ะวันนี้นะคะแรกอยู่บ้านนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะก็เลยจะถือโอกาสพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชมสวนค่ะสวนเพื่อนว่ายังมีผักหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สวนนะคะเราทำอาหารไทยเราทานอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ที่สวนนะคะก็จะมีนะคะ ปลาทูทอดค่ะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยา แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็มีซี่โครงหมูทอดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันเลยค่ะว่ามีผักอะไรบ้างนะ นี่นะคะก็คือผักเอ่อสลัดต่างๆนะคะแล้วก็มีทั้งโหระพา มีทั้งกระเพรานะคะผักสลัดแล้วก็ มีฟักทองด้วยนะคะฟักทองลูกแก่ๆเลยค่ะ แล้วก็มีผักอื่นๆอีกนะคะ เอ่อมันเหลือน้อยแล้วค่ะเพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ โอเคแล้วหลังจากนี้นะคะแล้วก็จะพากลับไปที่บ้านนะคะสวนน้อยที่บ้านแรกนะคะ <laughs> ว่ามีอะไรเหลือๆอยู่บ้างนะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะผักบุ้งผักบุ้งเต็มกระถางเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่า วันนี้เก็บผักบุ้งจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่ยาวๆเลย ต้นนี้ นี่ นี่ต้นแอปเปิลนะคะ มีสามลูกนะคะ ต้นเล็กนิดเดียว ต้นเท่าเขาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเก็บมากินสักลูกหนึ่งนะคะ ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม เปรี้ยวอมหวาน ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย อร่อย เดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อนนะคะ ต้นราสเบอร์รี่ที่หลังบ้านนะคะ ข้างรั้วระหว่างเพื่อนบ้าน อันนี้ยังทานไม่ได้ ยังไม่เป็นสีแดงเลย นี่นะคะ อันนี้ต้นหน้าบ้านนะคะ ต้นหน้าบ้านปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว อันนี้กินไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่ต้นจะสูงหน่อย กำลังแดงๆ พอดีแล้วก็ เก็บกินทุกวันนะนะ มันก็เลยเหลือ ไม่เยอะละ <laughs> นี่แดงๆ ปลูกไว้พอได้กินค่ะ อืม อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ยังกินไม่ได้นี่ แดงๆตรงนี้ อ๋อ อันนี้ยังไม่สุก เปรี้ยว อันนี้สุกหวาน ลูกนี้ ไอ้ที่สุกๆนั้น <laughs> เก็บกินหมดแล้ว ก็อร่อยอยู่นะ เดี๋ยวไปต่อที่อื่นนะคะ นิดนึงว่ามีอะไรอีกนะ ค่ะ ก็จะเป็นโหระพาฝรั่งนะคะ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะเด็ดมาดมดู จะต่างกับกะเพราโหระพาของไทยยังไงบ้างนะ แล้วนี่ก็คือต้นกะเพราไทยค่ะ สองอัน นี่กะเพราไทยแล้วมานั่งข้างต้นกะเพราไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาจะเรียกว่าโหระพาหรือว่ากะเพรา เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นภาษาที่นี่เขาจะเรียกไทยบาซิลิคุมอ่ะ แต่ว่าบางทีเราก็เอาไปคือกินสดได้กับพวกเมี่ยงปลาทูอะไรเงี้ย พวกเมี่ยงปลาแทนโหระพาได้นะคะ แล้วก็บางทีเราก็เอาไปแทนกะเพรา เอาไปผัด <laughs> กะเพราในเวลาที่มันไม่มีกะเพราไทยอะนะ เดี๋ยวจะมาลองดมกลิ่นให้ดู แล้วก็อันนี้ก็คือกะเพราไทย กะเพราไทยที่นี่เขาจะเรียกไอ้เหมือนกับว่าผักไอ้โหระพาเผ็ดอะไรของเขาเนี่ยเขาเรียกชาร์ปบาซิลิคุมนะ ชาร์ปที่แปลว่าเผ็ดนะคะ นี่เดี๋ยวดมให้ดู กลิ่นจะแรงนะ กลิ่นหอมเหมือนกัน หอมหอม แฟนก็จะเอาไปชอบเอาไปใส่เวลาเขาทำพิซซ่านะเอาไปโรยหน้าพิซซ่าจะหอมมากนะคะ กะเพราไทยก็กลิ่นแรงเหมือนกัน จะต่างกันความแรงอ่ะนิดนึงอ่ะมันอันนี้ไปทางที่แบบอ่อนๆหน่อยอ่ะ แต่อันนี้คือจะเป็นกลิ่นกะเพราแรงเลยก็คือเขาก็ไม่เอามากินสดเขาก็กินกะเพราเป็นกะเพราเนาะผัดกะเพราอันเนี้ยสองอันตีกันเลย <laughs> กลิ่นตีกัน นี่มุมสะระแหน่กำลังงามเลยค่ะเนี่ยกำลังสวยเลย พอตัดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อาจจะเป็นการไปเที่ยวหรือว่าทำอะไรนั้นโปรดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย